ฟังด่วนๆนะครับถ้าช้างศึกชนะเกาหลีใต้ได้รับเงินอัดฉีดเก้าล้านนายกเศรษฐาจัดให้ขณะที่ราชมังย่าเนียนจริงๆคลิปนี้มาพูดถึงก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะเจอเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่สี่นะครับเกมแรกเราไปเสมอที่บ้านของเขามาที่โซเวอร์ครับหนึ่งต่อหนึ่งหลังจากนั้นกระแสบอลไทย fever นะครับโอ้โหตอนนี้คึกคักบัตรเข้าชมขายหมดเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดนะครับนายกเศรษฐาครับนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยออกมาประกาศว่า ขออัดฉีดให้กับทีมชาติไทย แต้มละสามล้านในเกมเจอเกาหลีใต้เสมอได้สามล้านแต่ถ้าชนะได้เก้าล้านนะครับนายกเศรษฐานี่ไประดมทุนมาอัดฉีดให้โอ้พูดง่ายๆว่าโหนี่คือมูลค่าที่มหาศาลอย่างมากนะครับชนะรับไปเลยเก้าล้านแล้วบวกกับเกมแรกที่เสมอมาได้ที่มาดามแป้งให้อีกล้านหนึ่งเป็นสิบล้านเลยนะสองเกมโหต้องบอกว่าทัพช้างศึกตอนนี้เนี่ยกำลังใจมาเต็มแน่นอนนะครับแฟนบอลเต็มสนามเชียร์เยอะๆเพราะว่าตอนนี้นักเตะไทยและอียิปต์ทำงานกันหนักมากจริงๆขณะที่สนามราชมังดูในภาพครับเพจพันตาผู้ดูแลสนามราชมังลงโคตรสวยโคตรเนียนหญ้าเนียนมากแล้วก็ห้องน้ำก็ปรับปรุงแล้วด้วยเพราะฉะนั้นไปที่สนามราชมังสนุกแน่นอนนะครับได้ชมบรรยากาศฟุตบอลแบบสนุกสุดมันแน่ติดตามกันนะครับไทยเจอเกาหลีใต้ยี่สิบหกมีนาคมนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดหนึ่งทุ่มครึ่งใครมีบัตรไปเชียร์กันที่สนามใครไม่มีบัตรแต่อยากไปสนามก็ไปดูกันได้เพราะเขามีจอยักษ์ให้ดูหน้าสนามด้วยบรรยากาศดีแน่นอนนะครับคลิปนี้ประมาณนี้คอมเมนต์เข้ามากันและอย่าลืมกดติดตามให้กับ TikTok